สวัสดีครับผมแม็กจูเนียร์นะครับ สวัสดี FC ยักษ์เขียวทุกคนนะครับ วันนี้พามาเบิ้ง จอห์นเดียร์5310เพลาเดียวนะครับ โบแมนโฟวิวนะครับ หินแข็งๆนะครับไถหน้านะครับ ออกขึ้นมาแบบเป็นก้อนเลยนะครับ เครื่องใช้แทรกเตอร์ครับอุบลราชธานี งานไถต้องจอห์นเดียร์ครับ แข็งขนาดไหนก็เอาอยู่ครับ5310 55แรงม้านะครับ ขนาดยางหลังก็ ตัวนี้สงสัยว่าเปลี่ยนใส่ขนาดยางครับ เพิ่มอัพมานิดนึง 18.4 30 นะครับ ขนาดยางหลัง แต่ยางใหญ่ครับ รถนี่หลายปีนะครับเครื่องยังนิ่มอยู่ครับ เวียดช่วงล้อหลังนี่2นะครับ2ก่อนนะครับเป็น4นะครับ2ข้าง โอ้ยของโตไรครับรุ่นนี้ เดินหน้าถอยหลังวืดวาดวืดวาดเลย ขอบคุณ ที่เขามารับชมนะครับเขามาติดตามเจ้ายักษ์เขียวนะครับต้องแม็กจนเดียครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เขามาให้กำลังใจกันนะครับ ผมก็จะพยายามหา เรื่องเล่าเกี่ยวกับรถไถมาให้ครับ หาไม่เบิ่งให้มันได้หลายรุ่นนะครับ เพื่อจะได้เปรียบเทียบกันนะครับ ว่ารุ่นไหนรุ่นไหนมันดีกว่ากันนะครับใส่ดีนะครับ ทีนี้มาเบิ่งงานไถของเจ้า5310นะครับ จอห์นเดียร์เรืองชัยแทรกเตอร์อุบลครับ ผานติดนะครับ อุบลกะฝนกะบ่ตกมานี่ละโดนแล้วครับ หลายเดือนละ 3-4 เดือนละยังบ่ทันมีฝนตกอยู่ครับ สภาพดินก็เลยเป็นแบบนี้แหละครับแข็งๆครับดินแห้ง ไถบ่ค่อยเข้านะครับ เขาก็บ่ค่อยลึกนะครับ ต้องใช้ผานใหญ่รถใหญ่ไถนะครับ คนขับใจเย็นนิ่มมากเลยครับ 9 เกียร์เดินหน้านะครับ 3 เกียร์ถอยหลัง แมนอยู่บุหรอแม็กจอเดียกับบุเคยครับ อาจจะแมนนะครับ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ แม็กจอนเดียครับ